สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้วันพฤหัสครับวันพฤหัสเป็นวันดีนะเขาเรียกว่าวันครูฮะ มโนครับ นักเล่าข่าว สำนักข่าวมติเพรสออนไลน์นะครับ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่า มาฝากเพื่อนเสมอนะฮะก็พูดจนปากฉีกนะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน <coughs> เหรียญมันมีสองด้านเสมอฮะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะ ก็อย่างมนุษย์เราเนี่ยเรากับคุณกับผมเนี่ย บางคนชอบกินหวาน บางคนก็ชอบกินเค็ม นะครับบางคนก็ชอบกินขม หวานเป็นลมขมเป็นยาประมาณนั้นนะฮะ <coughs> เมื่อวาน มีน้อง ผม โทรมาถามบอกว่าเออพี่ เห็นพี่ได้ข่าวว่าพี่บริจาคอุทิศร่างกายใช่ไหม ผมก็อยากบริจาคบ้างบริจาคอุทิศร่างกายแล้วก็อวัยวะนะฮะ เนี่ยอย่างอุทิศร่างกายก็เนี่ย อุทิศร่างกายร่างกายเราตายปุ๊บเราอุทิศไปเลยนะสภากาชาดก็จะ มารับไปนะฮะเป็นอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ผมก็ บริจาค อวัยวะด้วยอวัยวะภายในของเราเนี่ยสมมติผมตายไปเนี่ย ผม สามารถช่วยคนได้9คนครับร่างกายผมนะช่วยคนได้9คน ถ้าตับไตไส้พุงผมตาผมดีอะไรดีปุ๊บเขาก็จะเอาไปใช้ช่วยชีวิตผม1ชีวิต ช่วยได้9คนนะครับ9คนเขาก็จะดูกันนะว่าอันไหนใช้ได้นะ คือพอเราอายุมากผมคิดไงตอนแรกผมกลัวนะ กลัวมากการบริจาคร่างกายกันกลัวว่าเฮ้ย ชาติหน้ากูไปกูจะไปยังไงวะเพราะว่าเคยเห็นไหมเพื่อนมันมีคนระลึกชาติได้นะ ไปเซิร์ชดูนะ เป็นอาจารย์ชื่ออาจารย์อาจารย์หนึ่ง ท่านโดนยิงตายโดนยิงตายปุ๊บ <coughs> แล้วเกิดมาอีกชาติหนึ่ง ท่านระลึกชาติได้ยังมีรอยยิงนะรอยที่ท่านโดนยิงอ่ะมีเป็นแผลเป็นนะรอยยิงอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยคิดว่าเอ้า อย่างบางคนเนี่ย เกิดมามีปานดำ ปานดำที่หัว ที่หน้าที่นู่นเนี่ย เขาก็ระลึกว่าชาติก่อนเนี่ยพ่อแม่เขาป้ายตอนเขาตายป้ายสีดำไว้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือลูกเขาอะนะเกิดมาชาตินี้ก็มีปานประมาณนี้ผมก็คิดนานนะคิดว่าเออ ตายไปจะยังไงว่าชาติหน้ากูจะยังไงกูจะ ถ้าบริจาคร่างกายไปกูจะไปเกิดยังไงร่างกายกูยังไง แต่พอมา <coughs> ฟังธรรมะฟัง ศาสนาพุทธนะเนาะฟังธรรมะ หลวงพ่อนู่นหลวงพ่อนี่อย่างหลวงพ่อคูณท่านก็บริจาคร่างกายท่าน ท่านเป็นเกจิอาจารย์บริจาคร่างกายท่านให้มหาลัย ขอนแก่น เป็นอาจารย์ใหญ่นะขนาดท่านเป็นเกจิท่านยังบริจาคร่างกาย คือปล่อยวางไงเพราะว่า พอเราศึกษาดีๆนะเพื่อนร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ของเราหรอก เรามาอาศัยเขาอยู่ เราเนี่ยคุณกับผมเนี่ยก็มีจิตใจจิตวิญญาณเขาเรียกจิตวิญญาณนะฮะ แล้วก็วิญญาณความรู้สึกอันนี้ร่างกายคือเราแค่มาอาศัยเขา เราก็ดูแลเขาซ่อมแซมเขาพาไปโรงพยาบาลไม่สบาย ให้อาหารกินอะไรบำรุงบำเรอร่างกายคือ เรามาอาศัยเขาไง อันนี้ผมคิดนะไม่รู้เพื่อนคิดไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันอันนี้ไม่เป็นไรก็ว่าที่จะเล่าเนี่ย ไม่มีเจตนาแรงสิ้น น้องมันโทรมาถามบอกว่าพี่ผมจะบริจาคได้ไงผมก็อยากบริจาคนะประมาณเด็กๆนะวัยรุ่นด้วยนะ ผมบอกไม่เป็นไรน้องถ้าน้องคิดอย่างนี้น้อง ได้บุญแล้วล่ะแค่คิดก็ได้บุญแล้วน้องก็ไปสภากาชาดตอนนี้บริจาคได้ในเว็บไซต์ครับผม เว็บไซต์สภากาชาดคุณ search เข้าไปนะขอบริจาคร่างกายนะง่ายครับง่ายง่ายมากสมัยก่อนยากนะบริจาคร่างกายต้องตรวจนู่นตรวจนี่ ตอนนี้ไม่มีอะไรละคุณบริจาคไปในเว็บไซต์ของสภากาชาดนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าจะบริจาคร่างกายนะครับหรือว่าอวัยวะประมาณนี้ <coughs> แล้วก็มีอีกข้อนึงน้องถามว่าพี่ผมสักยันต์เยอะๆเนี่ยสักทูตเนี่ยแฟชั่นนะสักนู่นแล้วผมบริจาคร่างกายได้ไหม ไม่เกี่ยวครับ คุณจะสักหัวสักหางสักคิ้วสักถาวรสักนู่นนี่นั่นบริจาคได้หมด ไม่มีปัญหาครับ คือเขาก็จะเอาไปเป็นอาจารย์ศึกษาไงร่างกายก็เป็นอาจารย์ใหญ่เนาะผ่านู่นผ่านี่ให้นักศึกษาเขาเรียนนะฮะ ส่วนถ้าจะบริจาคร่างกายอย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าบริจาคอวัยวะด้วยก็อีกเรื่องหนึ่งเขาก็จะเอาอวัยวะเราเนี่ย ไปทำประโยชน์อีก9ชีวิตนะฮะ ก็เก็บมาเล่าครับมีอะไรดีๆก็จะเก็บมาฝากครับอันนี้เรื่องส่วนตัวล้วนๆนะ ไม่เกี่ยวการบ้านการเมืองแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่า เรื่องหลายเรื่องที่ว่าเป็นที่น่าสนใจนะเล่าโอ้เยอะข่าวมันเยอะเสียบเข่า ใช้สติ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนะฮะ ที่ผมพูดอยู่ทุกวันเนี่ยผมไม่ได้สอนคนอื่นนะผมสอนตัวเองนะฮะ อย่ามา กล่าวหาอะไรกันเอ้ยเหี้ยมึงทำมึงนู่นนี่มันมี บอกแล้วคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ยิ่งรู้ว่าเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะโอ้โหมันด่าเขียนด่าเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็สาธุครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ด่าผมทำไมผมไปทำอะไรให้คุณ คือประมาณนั้นน่ะมันก็มีอ่ะไอ้พวกเขียนน่ะ เขียนคีย์บอร์ดอ่ะด่าๆแล้วปิดเครื่องนอนน่ะมีเยอะฮะผมก็ แล้วแต่เพราะว่า ถ้าคนทำอะไรไปปุ๊บมันจะตีกลับไงเหมือนเราเตะฟุตบอลน่ะเตะอัดกำแพงปุ๊บมันกระเด้งเตะแรงมากเท่าไหร่มันกระเด้งแรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นน่ะ ทำอะไรปุ๊บมันจะสะท้อนกลับมาตัวคิดดี ของดีก็มาฮะคิดลบของลบก็มา โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพจมีสำนักฮะมีสำนักตรวจสอบได้ครับมติเพลสออนไลน์ครับตรวจสอบได้โอเคครับสวัสดีครับ คอมเมนต์หน่อยละกันอยากรู้ว่าคิดอะไรอยู่ครับผมสวัสดีครับ บุญรักษาครับ